เห็น
อืม
ให้มันเป็นป่าทึบ
อ่าเป็นป่าทึบด้วย แล้วมันมีน้ำบ่อยๆพอมันมี
มีน้ำมี
มีน้ำ
มีน้ำ
ไหลผ่านมีเคยมีเรือป่ะแต่ก่อนเขาเขาวิ่งเรือป่ะแถวนี้
ไม่ไม่ได้วิ่ง
แต่เป็นน้ำลำน้ำ
น้ำมันสระนี่สระยาวไปนู้นอ่ะ
น้ำสระสระยาวเลยใช่ไหมพ่ออ๋อแล้วแต่ก่อนบ้านเยอะไหมคนก็ยังไม่เยอะอย่างนี้
โอ้โหเยอะกันนี้
เยอะกว่านี้อีก
จะมันอยู่ห่างๆไปนู้น
อ๋อแล้วในพื้นที่ของวัดมีแค่นี้เหรอพ่อ
อืม ไปต่อไปอีกนะ
ต่อไปอีก
อันที่จริงมันมีสิบห้าไร่ยังไงเนี่ย
แต่มันมันมันเหลือแค่นี้
เออใช่ไหม
เหลือแค่นี้จากสิบห้าไร่เหลือแค่นี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็พ่ออยู่มาเนี่ย
ง่ายตัดเสือมา
มันได้เจอเรื่องราวที่ชาวบ้านเล่าพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
เอาแต่คนผมไปใส่นี่
มันมีอะไรบ้างเล่าฟัง
มันก็มีเราก็เห็นจริงก็มี
เออเห็นจริงยังไงบ้างพ่อ
อืมเช่นว่าหลวงพ่อมันก็มีหลวงพ่อหักๆนั่งอยู่นอกโบสถ์
ครับ ก็มีพระเป็นพระธุดงค์
มีพระ ไม่ใช่
เป็นพระเลย
พระอิฐพระปูน
พระอิฐพระปูนเลยนั่งอยู่
เจอรอยสมามันฝันหักหมดแล้ว
โอ้
แล้วเราก็มาจับต่อให้เป็นองค์
ก็คือทำรุดมา
อ่า
หักแล้วแล้วก็มาต่อต่อให้เป็นองค์ องค์ใหญ่ไหมพ่อตอนนั้น
ก็ ประมาณก็เท่าคนอย่างเงี้ย
เป็นพระเข้าคนนะครับคุณผู้ชม
อ่า
แล้วก็สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมา ตรงนี้
อืม
เกิดขึ้น
ก็ซึ่งก็นะ
อืม
นกยูงบินข้ามบนเนี่ยขันตามก็มันหนีไม่ได้อะ
อืม อ่า
ปวดปวดปวดท้องไปเลยอะ
อืม อืม
ตั้งนาเขาขึ้นเล่นอยู่บนโบสถ์
อืม
เห็นพระนั่งอยู่เฉยๆเออก็เลยบอกว่า
เห็นพระนั่ง แล้วพ่อ
ท่านนั่งอยู่เฉยๆไม่แล้ว
พ่อเคยเห็นเรื่องราวที่ว่าสิบห้าค่ำจะมีแสงออกจากที่นี่ไหม
มันเกิดจากคนโบราณเขาบอกว่ามี
แต่แต่ผมสัมผัสได้ว่ามี
นี่
เออ เพราะว่าสิบห้าค่ำอะท่านจะเสด็จออกมา
เออเขาว่ามีเขาเล่าให้ฟังเป็นไฟลุกขึ้นไปเงี้ย
อ่า ไฟลุกเหมือนกับลูกไฟวิ่งขึ้นได้อืม
เออนั่นนั่นนะ
แล้ววันนี้พ่อดีใจหลายๆไหมที่ลูกหลานมามาทำดีตรงนี้
ก็ก็ดีใจ ดีใจ
เนาะก็สุดท้ายก็อยากให้พ่อให้พรกับคณะทำงานภาพยนตร์มิติข้ามภพแล้วก็ให้หนังเรื่องนี้โด่งดังครับพ่อให้พรลูกหลานหน่อย
มันก็ง่ายดี เออขอให้ขอให้
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้โด่งดังจ้ะ
ครับ
ให้รุ่งให้แล้วว่า
ให้เขาเจริญรุ่งเรืองเขาจะได้มาบูรณะมาทำบุญกัน
เราเจริญรุ่งเรืองไปนะ อืม
อ่า
ขอให้โชคดี
ครับขอบคุณพ่อใหญ่มากครับ
ทุกทุกท่าน
สาธุครับ
โชคดีไปทุกปีจากปีนี้ไปถึงปีหน้า
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ติดตามมิติข้ามภพเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะพ่อเนาะ
โชคดี
ขอบคุณพ่อ.